เทรนด์ของฝากระป๋องที่เอามารีไซเคิลเอามาทำเป็นขาเทียมเนี่ยก็กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งนะครับล่าสุดกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมบริจาคกระป๋องอลูมิเนียมที่ใช้แล้วเปลี่ยนกระป๋องเก่าเป็นขาเทียมเพื่อส่งต่อให้กับมูลนิธิขาเทียมรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
จะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับสะสมแต้มบุญได้ในเวลาเดียวกัน กับโครงการเปลี่ยนขยะเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียน สานต่อมาจนถึงปัจจุบันระยะที่ สี่ โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และภาคีเครือข่าย เพื่อจัดการกับปัญหาปริมาณขยะที่เพิ่มสูงขึ้น ให้กลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลหรือหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ส่งต่อสังคม และคืนประโยชน์ให้กับสังคมไทยในรูปแบบต่างๆ โดยในปีนี้ระยะที่ สี่ มีสานต่อบุญรณรงค์เชิญชวนประชาชนนำกระป๋องอลูมิเนียมที่ใช้แล้ว บริจาคส่งต่อเข้าสู่ระบบกระบวนการรีไซเคิลเพื่อเปลี่ยนเป็นมูลค่า สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยตั้งเป้าเปิดรับบริจาคอลูมิเนียม เป้าหมายจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนกระป๋อง เพื่อส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเปลี่ยนเป็นขาเทียม
ประโยชน์ที่นำมาใช้ก็จะจะนำไปใช้ในการพัฒนารูปแบบของขาเทียมแบบต่างๆ ขาเทียมที่เรามีก็จะมีทั้งขาเทียมใต้เข่า ขาเทียมเหนือเข่า ขาเทียมระดับสะโพกเป็นต้นนี้นะครับ ซึ่งมีหลายรูปแบบ พวกนี้ในแต่ละส่วนก็จะมีความแต่ต้องการใช้วัสดุแตกต่างแตกต่างกันไปยิ่งไปกว่านั้นอีกแล้วเมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็มีการทำให้พัฒนาให้มีความสวยงามขึ้น ได้แก่เรื่องของสีเรื่องของรูปแบบรูปของรองเท้า รูปของเท้าต่างๆ ขึ้นทำบุญร่วมกันครับ โดยโครงการนี้ที่วางเป้าหมายไว้เนี่ยล้านแปดแสนกระป๋อง ซึ่งจะได้เงินข้างบนนี้เป็นประมาณร่วมๆหนึ่งล้านบาทครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจส่งต่อบุญ สามารถรวบรวมวัสดุใช้แล้ว ส่งคืนได้ที่จุดรับคืนประเภทต่างๆค่ะ กระป๋องอลูมิเนียมใช้แล้วเพื่อเปลี่ยนเป็นขาเทียม ส่งคืนได้ที่จุดรับคืน Big C Super Center ทั่วประเทศ กล่องและซองกระดาษเพื่อเปลี่ยนเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ ส่งคืนได้ที่ธนาคารขยะรีไซเคิลชั้นหนึ่ง อาคารกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศ กล่องเครื่องดื่ม ยู เอช ที เพื่อเปลี่ยนเป็นวัสดุก่อสร้างบ้าน ในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ส่งคืนได้ที่จุดรับคืน Big C Super Center และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ธนาคารขยะรีไซเคิลชั้นหนึ่ง อาคารกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม การรวบรวมวัสดุที่เราใช้งานแล้วเพื่อส่งคืนจุดรับคืนต่างๆ นอกจากจะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและได้ประโยชน์สูงสุดยังได้ส่งต่อและคืนประโยชน์ให้สังคมอีกด้วยค่ะ